ค่ะ สวัสดีพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ วันนี้มาทำคลิปเรื่องว่า พระไตรปิฎกมามาจากไหนนะคะ พระไตรปิฎกที่เราได้อ่านได้ศึกษากันนะคะ เริ่มแรกเลยมาจากท่านพระอานนท์ค่ะ ท่านพระอานนท์เป็นพุทธอนุชานะคะ แล้วก็เป็นพุทธอุปถาก ที่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้านะคะ ในช่วงที่ ก่อนพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนะคะ แต่ว่าอุปถากอยู่หลายปีค่ะ แล้วท่านก็ขอพระผู้มีพระภาคว่า ขอทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ถ้าท่านไม่ได้ตามเสด็จขอให้พระพุทธเจ้ามาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ พอสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่งก็จะมีท่านพระอานนท์